เหลือแต่ผู้รู้ แต่ก็ยังมาติดผู้รู้อีก ในขณะนั้น สมมุติทั้งสามแดนโลกธาตุปรากฏขึ้นที่ใจอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย เป็นรู้ที่อยู่ในรู้ตลอดชั่วนิรันดรใช่ไหมครับ
สำหรับคนผู้ถามปัญหาเราก็เชื่อเขาแล้วว่าเขาไม่มีปัญหาแน่ไม่รู้ยังไงเขาก็เล่ามาตามเรื่องของเขา มันน่าฟังนะนี่แหละอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรมรู้ได้เห็นได้ เขาอ้าง <coughs> ปัญหาสั้นๆ
สั้นๆครับ อันนี้ ผู้ถามปัญหาอันนี้ลงชื่อว่าในหวีดบัวเผื่อนมาจากชื่อในหวีดบัวเผื่อนมาจากอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เขาขอกราบเรียนถามหลวงตาดังต่อไปนี้ กับผมได้ปฏิบัติธรรมมานานแล้ว กับผมติดว่างอยู่หลายปี ด้วยการพิจารณาสิ่งทั้งหลาย จนจิตว่างไปหมด เหลือแต่ผู้รู้ แต่ก็ยังมาติดผู้รู้อีก เมื่อพิจารณาผู้รู้อย่างจริงจัง ก็เหมือนมีสปริงดีดผู้รู้นั้น กระเด็นหายไปทันที เหลือแต่ผู้รู้ที่ไม่ต้องรักษาไม่เหลือแต่ผู้รู้ที่ไม่ต้องรักษาไม่ต้องกำหนด ในขณะนั้น
เหลือแต่ผู้รู้หรือว่า
ผู้รู้ที่ไม่ต้องรักษาไม่ต้องกำหนด
ย้อนไปอีก
ครับ <coughs> เขาบอกเขาปฏิบัติธรรมะมาหลายปี ติดว่างอยู่หลายปี ด้วยการพิจารณาสิ่งทั้งหลาย จนจิตว่างไปหมด เหลือแต่ผู้รู้ แต่ก็ยังมาติดผู้รู้อีก เมื่อพิจารณาผู้รู้อย่างจริงจัง ก็เหมือนมีสปริงดีดผู้รู้นั้นกระเด็นหายไปทันที เหลือแต่ผู้รู้ที่ไม่ต้องรักษาไม่ต้องกำหนด ในขณะนั้น สมมุติทั้งสามแดนโลกธาตุปรากฏขึ้นที่ใจอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย กระผมขอกราบเรียนถาม หลวงตาว่าที่กระผมเข้าใจว่า ธาตุผู้รู้นี้ไม่ดับไม่สูญ เป็นรู้ที่อยู่ในรู้ตลอดชั่วนิรันดรใช่ไหมครับ แม้สังขารนี้จะดับไปแล้วก็ตาม ขอความกรุณาหลวงตา ช่วยตอบกับผมด้วยครับ
การตอบนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะ <coughs> คือมีส่วนได้มีส่วนเสียสำหรับผู้ฟัง จริงๆน่าคิดอยู่ไม่ใช่ว่าถามอะไรตอบสุ่มสี่สุ่มห้าต้องคำนึงของผู้ถามมา แล้วผู้จะได้ยินได้ฟังจากกันต่อไปจะได้ผลได้ผลเสียยังไงบ้างนี่ ก็ธรรมดาแล้ว <coughs> ปัญหา มันเป็นอย่างนี้แล้ว มันก็หมดปัญหาไปในตัว ไม่จำเป็นต้องถาม แต่ที่ถามนั้นเขาก็มีความมุ่งหมายอยู่อย่างหนึ่งเพื่อประโยชน์แก่คนอื่นด้วย สำหรับคนผู้ถามปัญหาเราก็เชื่อเขาแล้วว่าเขาไม่มีปัญหาแน่ เราเชื่อแล้วเพราะงั้น <coughs> การตอบของเราไม่ตอบของเราจึงไม่มีปัญหาอะไร <coughs> ที่พูดอย่างนี้ ที่ว่าตอบหรือไม่ตอบอะไร มันก็เกี่ยวกับ <coughs> ผู้มาฟัง อันนี้เราให้สันติโก
ครับ
เป็นสมบัติของคุณเองรับรองคุณเองก็แล้วกันว่างั้นนะ
ครับ
ไม่ตอบ <coughs> ก็พูดมันถูกต้องเป็นลำดับโยนเข้ามาปุ๊บปุ๊บเข้ามาเลย <coughs> ก็ติดว่างอยู่กี่ปี ก็ติดว่างอยู่กี่ปี
ดีแล้วครับ
คำว่าติดความ
เขาบอกหลายหลายปีไม่ได้บอกจำนวนครับ
นั่นติดว่างอยู่หลายปี <coughs> เพราะ มันค่อยยินได้ฟังครูบาอาจารย์ที่ พูดได้ฟังนี้ก็ตกบ้างอะไรบ้าง มันก็ช้าอย่างนี้ <coughs> ไปโดยลำพังตัวเองไปได้แต่ช้า <coughs> ถ้ามีครูบาอาจารย์ไปแนะคอยกระตุกเรื่อยๆไปเร็ว มันต่างกันนะ เตือนขึ้นมานะ ถ้ามีจิตมีต่อมแห่งผู้รู้อยู่ที่ไหน นั่นแหละคือตัวภพนั่น ก็คือเหลือแต่ผู้รู้นั่นมันก็ไปติดอยู่นั่นเองนั่นแหละคือตัวภพ สมมติเราได้ครูบาอาจารย์ฟังอย่างหลวงปู่มั่นเนี่ยพอพูดอย่างนั้น ก็จุดนั่นแหละตัวใสตัว สว่างสวยนั่นแหละคือตัวภพจะเป็นตัวไหนไปนะเพราะว่างั้นมันก็ขางที่จะขาดกันบ้านไหนเดียวนั่นเลยก็ได้ มันเป็นอย่างนี้นะ ธรรมะ เพราะงั้นบางองค์จึง <coughs> ตรัสรู้ต่อพระพักตร์พระพุทธเจ้า <coughs> เวลาพระองค์แก้ปัญหา บรรลุธรรมเปิงต่อพระพักตร์พระเจ้าก็อย่างนี้ <coughs> นี่เขาก็เป็นฆราวาสเขาพูดให้ฟัง นี่แหละจิตและธรรมไม่มีฆราวาส <coughs> จิตเป็นจิตธรรมเป็นธรรมกิเลสเป็นกิเลสอยู่ในนั้นแก้วแล้วก็ความบริสุทธิ์ก็จิตนั้นบริสุทธิ์ ร่างกายของคนเราก็เป็นอีกอย่าง ส่วนจิตนั้นเป็นอีกอย่างไม่เหมือนกัน <coughs> มีการภาวนาจึงเป็นหลักของการบำเพ็ญกุศลอันยิ่งใหญ่ทีเดียว การภาวนาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย <coughs> เวลารู้ขึ้นมาแล้วไม่ได้ <coughs> คาดได้คิดเหนือความคาดความคิดของเราทุกอย่าง <coughs> ท่านผู้ปฏิบัติอย่างนั้นมาเล่าภาวนาให้ฟังสู่กันฟัง เรื่องสมาธิเรื่องปัญญาก็อย่างที่โยมเขามาพูดนี่แล้วน่าฟังไหมล่ะเป็นอย่างนั้น ถ้าธรรมดาก็เป็นของง่ายนิดเดียวเขาแทบตายนั่น ติดความว่างมากี่ปีนั่น <coughs> ถ้ามีผู้แน่อยู่จะไม่ติดนานความว่างแน่ก็อย่างนั้นแหละ <coughs> นี่เขาก็บำเพ็ญมาอย่างนั้น เห็น รู้ยังไงเขาก็เล่ามาตามเรื่องของเขา มันน่าฟังนะ <coughs> เรานี่เข้าใจทุกกระเบียดนั่นแหละที่เขาเล่ามานี้ <coughs> นี่แหละอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรม รู้ได้เห็นได้ รู้ไม่ได้เห็นไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่รู้แล้ว ไม่มาสอนโลกได้เลย ทรงรู้มาก่อนเห็นมาก่อนแล้วก็คือละมาก่อน บรรดาความชั่วช้าลามกทั้งหลายที่เรียกว่ากิเลส ท่านละมาเรียบร้อยแล้วธรรมก็รู้เต็มหัวใจ แล้วสอนออกมาจึงไม่มีคำว่าผิดว่าพลาด